สวัสดีค่ะ นักเรียนมาพบกันอีกแล้วกับคุณครูณชารัตน์ หมอสมานหรือคุณครูฝนนั่นเอง วันนี้เรามาเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งวันนี้เราจะมาเรียน สระอุ สระอูน่าเรียนรู้นะคะ ทบทวนความรู้ค่ะ ครั้งที่แล้วอ่ะเราเรียนสระอะไรคะ อันนี้คือสระอะ เดี๋ยวนักเรียนพูดตามครูนะคะ อะ อะ เสียงเป็นยังไงคะ เสียงสั้นนะคะ สระอะเสียงสั้นอยู่ข้างหลังพยัญชนะนะ ต่อไปค่ะ อา อันนี้คือสระอานั่นเอง นักเรียนออกเสียงตามครูนะ อา อา สระอาเป็นสระเสียงยาวอยู่ข้างหลังพยัญชนะเหมือนกันนะคะ ต่อไปอันนี้ค่ะ สระอิ อ่า อ่านตามครูนะ พูดตามครูนะ อิ อิ อ่า สระอิเป็นสระเสียงสั้นอยู่ข้างบนพยัญชนะนะคะ ต่อไป อันนี้คือสระอี สระอี เดี๋ยวออกเสียงนะคะ อี อี สระอีเป็นสระเสียงยาว วางอยู่ข้างบนพยัญชนะ อ่า คราวนี้หาคำศัพท์ สระอุ สระอู นะคะ วันนี้จะเป็นสระอุกับสระอู อ่า มาดูสิคำศัพท์มีคำอะไรกันบ้าง มาดูคำแรก คำว่า มู มู เดี๋ยวนักเรียนออกเสียงตามครูนะคะ มู มออู มู ต่อไปค่ะ มุ ออกเสียงตามด้วยนะ มุ มออุ มุ มออุ มุ ต่อไปค่ะ รู รู รออู รู รออู รู อย่าลืมนะคะ ถ้าเป็นรอเรือต้องกระดกลิ้นด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ อ่า หู หู อย่าลืมอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ สะกดนะคะ หออู หู หออู หู ต่อไปค่ะ อ่า อันนี้ ปู ปู ปออูปู ปออูปูคำสุดท้าย คำว่าดุ ดุ สะกดนะคะ ดออุดุ ดออุดุอ่าคุณครูฝนดุหรือเปล่า ไม่ดุเนาะคุณครูใจดีใช่ไหมคะ อ่าต่อไปค่ะคำถามชวนคิด จากคำที่นักเรียนอ่านเมื่อสักครู่เมื่อกี้นะคะนักเรียนเห็นสิ่งใดที่เหมือนกันและสิ่งใดที่ ต่างกัน อะไรคะอะไรที่เหมือนกันอะไรที่ต่างกันเห็นสระอะไรลูกสระอุกับสระ อูใช่ไหมคะแล้วมันต่างกันยังไงอะอุกับอูอะ ฮะเหมือนกันก็คือ มันอยู่ข้างล่างพยัญชนะเหมือนกันใช่ไหมคะแต่เสียงที่ออกมันสั้นยาวต่างกันใช่ไหมคะอ่าอันนี้คือสระอุอยู่ข้างล่างพยัญชนะนะคะออกเสียง อุ เป็นสระเสียงสั้น นะคะต่อไปอันนี้ค่ะ สระอู สระอู นะคะสระอูอยู่ข้างล่างพยัญชนะเหมือนกันแต่สระอูเป็นสระเสียง ยาว อูเห็นไหมคะลากเสียงยาวเลย อ่ามาแจกรูปคำกันดีกว่ามาฝึกอ่านเนาะฝึกอ่านแจกรูปคำกันดีกว่าจะได้เก่งๆนะลูกนะ อ่ามาดูค่ะคำว่ามู อ่ามู อ่านว่า มออู มู นะคะ ต่อไปค่ะเอ้ยเอาอีกรอบดีกว่าอีกหนึ่งรอบนะคะ มู อ่านว่า มออูมู เดี๋ยวเราจะอ่านสองรอบเนาะ อ่าต่อไปค่ะ คำว่า คำว่าอะไรเอ่ย คำว่า ปู อ่า ปู อ่านว่า ปออูปู อีกหนึ่งรอบ ปู อ่านว่า ปออูปู ต่อไปค่ะ รู อ่านว่า รออู รู ต่อไปค่ะคำว่า หู หู อ่านว่า หอ อู หู หู อ่านว่า หอ อู หู ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นคำว่าอะไรเอ่ย คำว่าดู ดู อ่านว่า ดอ อู ดู ดู อ่านว่า ดอ อู ดู ต่อไปนะคะ ดุ ดุ อ่านว่า ดอ อุ ดุ อีกหนึ่งรอบนะคะ ดุ อ่านว่า ดอ อุ ดุ อ่า ต่อไปค่ะ คำว่า ลุ ลุ อ่านว่า ลอ อุ ลุ อีกหนึ่งรอบ ลุ อ่านว่า ลอ อุ ลุ อ่า มุ มุ อ่านว่า มอ อุ มุ อีกหนึ่งรอบนะคะ มุ อ่านว่า มอ อุ มุ ไม่ยากเนาะ ทำง่ายๆเลย ทำง่ายๆจังเลย ทุ ทุ อ่านว่า ทอ อุ ทุ อีกหนึ่งรอบนะคะ ทุ อ่านว่า ทอ อุ ทุ ต่อไปค่ะ คุ คุ อ่านว่า คอ อุ คุ อีกหนึ่งรอบค่ะ คุ อ่านว่า คอ อุ คุ อ่า คำถามชวนคิด สระอุ สระอู เขียนอย่างไรและวางอยู่ตรงไหนของพยัญชนะ สระอุ สระอู นะคะ สระอุ เป็นสระเสียงสั้น วางอยู่ข้างล่างพยัญชนะ สระอู เป็นสระเสียงยาว วางอยู่ข้างล่างพยัญชนะเหมือนกันนั่นเอง อ่ะ คราวนี้มาทำใบงานกันนะคะ อ่า ให้นักเรียนฝึกเขียนนะลูกนะ สระอุ สระอู นะคะ ฝึกเขียนให้ถูกต้อง และให้นักเรียนฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอุสระอูที่ถูกต้อง ถ้าหนูไม่รู้ว่าหนูจะเอาคำที่ไหนมาเขียน ย้อนกลับไปดูที่คลิปนะคะ มันจะมีบอกด้วยนะ เพิ่งอ่านไปเมื่อกี้นี่เองนะคะจำได้อยู่แล้วนะคะอ่ะบทเรียนครั้งต่อไปนะคะ เราจะเรียนเรื่องสระน่ารักน่ารู้นะสำหรับวันนี้บทเรียนสระอะไรนะ วันนี้สระอุสระอู ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมไปฝึกอ่านสะกดนะคะนะทบทวนบทเรียนด้วยนะลูกนะ แล้วก็ตั้งใจทำใบงานด้วย แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย